อีเมลนะครับนะเปลี่ยนชื่ออีเมล นะก็กดที่ รูปไอคอนของเรานะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ปุ่มไหน การจัดการบัญชี Google นะครับ ตัวนี้นะ กดเลยหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ นะก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างนะครับ เป็นภาษาก็ได้นะครับ Google ของใครเป็นภาษาอังกฤษก็เปลี่ยนในนี้ได้นะครับ ก็เลื่อนลงเนาะ แต่ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนชื่อนะครับ ของเราจะอยู่ในเมนูที่สองนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ กดเข้าไปเลยนะตรงนี้ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ อ่าจะเห็นคำว่าชื่อนะครับอ่าแล้วก็กดที่ชื่อได้เลยนะครับ อ่ากดที่ชื่อเสร็จก็มาที่ชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ กดตรงลูกศร ทางขวานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อเลยนะครับ อย่างสมมติคุณเลขที่ เก้าสิบเก้า นะครับคุณก็ใส่ เก้าสิบเก้า จุดนะครับ นามสกุล จะเป็นชื่อไทยหรือชื่อภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนักเรียน นะกดบันทึกนะครับ ให้เรียบร้อยโอเคไหม อ่าแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ